สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 26 มกราคม สัปดาห์ก่อนราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงทุกวัน แล้วก็ทำ all time high ต่อเนื่องทุกวัน ปิดตลาดคืนวันศุกร์ 4,988 ดอลลาร์ ทั้งสัปดาห์เพิ่มขึ้นถึง 392 ดอลลาร์ หรือเพิ่มขึ้น 8.5% เพิ่มขึ้น 52 ดอลลาร์จากวันพฤหัสค่ะประเด็นความตึงเครียดในกรีนแลนด์เนี่ยก็ทำให้เกิดความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์เกิดความขัดแย้งระหว่างสหรัฐเดนมาร์กแล้วก็ EU ถึงแม้ว่าทรัมป์มีการกล่าวสุนทรพจน์ที่การประชุม World Forum ว่ายอมถอย 1 ก็คือจะไม่ใช้กำลังทหารในการยึดกรีนแลนด์ 2 จะไม่เก็บภาษีสินค้านำเข้าจาก 8 ประเทศในยุโรปตามที่ก่อนหน้านั้นขู่ว่าจะเรียกเก็บตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะแต่การที่ทรัมป์เผยว่า ได้จัดทำกรอบตกลงอนาคตของกรีนแลนด์ ซึ่งบอกว่าร่วมทำกับเลขานาโต้นะคะว่าสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ เข้าถึงกรีนแลนด์เต็มรูปแบบ ตรงนี้เองนะคะ เป็นเครื่องหมายคำถามแล้วก็ บอกว่าทางเดนมาร์กกรีนแลนด์ก็บอกว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็คงยากนะคะที่อยากให้สหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ในการเข้าถึงขณะนี้ ก็ ตอนนี้ทางกลุ่ม EU ก็กังวลว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะกลับลำ กลับมาขู่ในการขึ้นภาษีประเทศในยุโรปแล้วก็อาจจะใช้กำลังทหารในการเข้ายึดกรีนแลนด์นะคะมีประเด็นเรื่อง อิหร่านอีกนะคะที่อเมริกามีการส่งเรือรบ ไปที่ อิหร่านเป็นจำนวนมากเลยนะคะณตอนนี้ผู้จัดการกองทุนนักลงทุนสถาบัน ก็วิเคราะห์ความเสี่ยงทางด้านภูมิศาสตร์มากขึ้นนะคะ เราก็คงต้องมองหาสินทรัพย์ ที่มีความปลอดภัยสูงนะคะตรงนี้ก็คงเป็นทองคำเป็นคำตอบ ทางด้านกองทุน SPR สัปดาห์ที่แล้วเข้ามาซื้อทอง 0.86 ตันนะคะจันทร์อังคารพุธอาจจะ มีแรงเทขายออกมาวันศุกร์เข้ามาซื้อหนัก 6.87 ตันค่ะ สัปดาห์นี้แน่นอนประเด็นเรื่องของความเสี่ยงทางศาสตร์ติดตามกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรีนแลนด์อิหร่านนะคะล้วนเป็นปัจจัยหนุนทองคำในช่วงนี้ มีการประชุมเฟด ครั้งแรกของปีนี้นะคะอาจจะไม่ตื่นเต้นมากน่าจะตึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม 3.5 ถึง 3.75% ติดตามการแถลงของพาเวลประธานเฟดเป็นหลักนะคะแนวโน้มดอกเบี้ยสหรัฐจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่า ครึ่งปีแรกเป็นไปได้ว่าจะตึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะทะลุแนวต้าน 5,000 ดอลลาร์ไปแล้วนะคะ มันเป้าหมายต่อไป 5,100 ดอลลาร์ แล้วก็ 5,130 ดอลลาร์ส่วนแนวรับด้านล่าง 5,000 ดอลลาร์ถ้วนแล้วก็ 4,970 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่ง ขายออกของสมาคมวันเสาร์ 73,100 บาทเพิ่มขึ้น 100 บาทจากวันศุกร์ นะคะแต่ทั้งสัปดาห์เลยเพิ่มขึ้นถึง 4,650 บาทค่ะ แนวรับ 73,500 บาท 73,200 บาท แนวต้าน 74,500 บาทแล้วก็ 74,800 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะทองขึ้นไม่หยุดอย่างนี้มีอยู่ ระยะสั้นระยะยาวถือต่อไปได้เลยค่ะ 5,000 ดอลลาร์ไม่มีการปรับฐานเลยนะคะรอบนี้ นะคะจะซื้อตามได้ไหมก็น่าจะซื้อตามได้บางส่วนแล้วนะคะตอนนี้ Gold Future ซื้อเก็งกำไรนะคะปรับฐานลงมา 5,000 ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไรตัดขาดทุน 4,970 ดอลลาร์ค่ะ Gold Future เข้าซื้อเก็งกำไร 5,045 ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน 5,015 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาท วันศุกร์แข็งค่าขึ้น16สตางค์นะคะหลุด31บาทให้เห็นอีกแล้วนะคะ30บาท95สตางค์นะคะแนวโน้มเงินบาทแข็งค่าขึ้นต่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ทั้งสัปดาห์เงินบาทแข็งค่าขึ้น46สตางค์นะคะแต่ว่าด้วยทองสปอตขึ้นแรงมากนะคะทองแท่งในประเทศก็ขึ้นไป 4,650 บาทเลยเงินบาทแนวรับ30บาท90สตางค์นะคะแนวต้าน30บาท30สตางค์ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนมีนาคมแนวรับ30บาท80สตางค์แล้วก็แนวต้าน31บาท20สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะเราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ